7 สิงหาคมของทุกปี วันรพี บิดาแห่งกฎหมายไทย
ศาลจังหวัดกระบี่จัดกิจกรรมรำลึกเนื่องในวันรพี 7 สิงหาคม ประจำปี 2565 เพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย 5 สิงหาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นายสนธยาจรเอียด ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธี เนื่องในวันรพี ประจำปี 2565 โดยมีนายพุฒิพงศ์ ศิริมาตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน คณะผู้พิพากษา คณะผู้ประนีประนอม ข้าราชการและลูกจ้าง ประจำศาลจังหวัดกระบี่ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดกระบี่โดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งพิธีประกอบด้วย การเจริญพระพุทธมนต์ของพระสงฆ์จำนวน 9 รูป และการวางพวงมาลาของหน่วยงานต่างๆ หน้าพระรูปพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ และกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติวันรพีตรงกับวันที่ 7 สิงหาคมของทุกปี ศาลจังหวัดกระบี่ร่วมกับหน่วยงานกระบวนการยุติธรรมในจังหวัดกระบี่เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย ที่ตลอดพระชนชีพได้ยึดหลักนิติธรรม ยึดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต My Life is Service โดยวันรพีเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ผู้ได้รับการยกย่องเทิดทูนว่าเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถอันเป็นอัจฉริยะประกอบกับพระวิริยะอุตสาหะของพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศไทยเป็นอเนกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวงการกฎหมายไทย พระองค์ได้สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2463 นำความโศกเศร้าเสียใจแก่นักกฎหมายไทยเป็นอย่างยิ่ง ในกิจกรรมรำลึกครั้งนี้ มีเหล่าบรรดานักกฎหมาย ข้าราชการ และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธี ภายใต้มาตรการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สันติเพชรแก้ว รายงาน
ชีวิตของฉันคือการรับใช้ประเทศชาติ คนเราควรจะให้ แต่ไม่ควรขออะไรจากคนอื่น ควรจะกินพอประมาณ ไม่ควรจะมากเกินไปถึงท้องการ ควรจะช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่เหยียบย่ำ ควรจะรับใช้ไม่ควรคิดเป็นนายคน